ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel ก็เป็นประจำทุกวันแต่เช้า <laughs> หรือเปล่า <laughs> นะครับ วันนี้มาแบบโอ้สดใสมากวานนี้นะลาวนี่บอกแล้ว9วรโคตรบอก99ใส่ไปเลยโอ้โหสุดยอดเมื่อวานนี้นะ แม่มันสุดยอดจริงๆนะเมื่อวานผมก็จะเป็น38แล้วก็99เราไม่รู้จะใส่อะไรก็9938เมื่อวานโอ้โหสุดยอดได้4ลาวเลย <laughs> โอ้ยสุดยอดมากเมื่อวานนี้นะ คือใครที่เข้าไปอยู่ในพรีเมียมไลน์เนี่ยนะผมว่าก็คือสนุกสนานด้วยแล้วก็1เมื่อวานนี้ก็12เต็มๆเลยผมไปเต็งว่าเป็น71912อ่ะ <laughs> มีคนบอกว่าอาจารย์ไม่ชอบ8เขาเลยดัก8เลยใส่8เลยครับ7812 4ตัวแตกที่ฮานอยอีกโอ้โหมา4ตัวแตกที่ลาวอีก9938โอ้สุดยอดจริงๆเพราะว่าเมื่อวานผมก็ตัดใจว่า9มันเป็นวรโคตรมันจะยิงอะไรดีก็99เลย38เลยครับ38นี่เป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะครับคือ38นี่เป็นตัวเต็งอยู่แล้วแล้วก็เราก็ตามมาตั้งแต่ฮานอยอ่ะ เราก็ตามมาตั้งแต่ฮานอยผมว่ามันต้องมาที่ลาวแน่ก็เลยตามมาตลอดนะ38แล้วก็ตัว938แล้วก็9938เลยไม่รู้จะใส่อะไรดีโอ้4ตัวแตกเมื่อวานนี้สุดยอดมากนะแล้วก็มีบางท่านก็บอกอาจารย์ที่ฮานอยนะไม่ชอบ8นะเขาก็ดัก8เลยใส่7812โอ้โห เต็มเต็ม โอ้มันสุดยอดนะวิชานี่สุดยอดแล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็ลองใช้วิชาไอ้ พญาพิเภกสลัดขุมสมบัตินั่นแหละนะมาลองดู9938ในการลาวโอ้โหผมว่าลาวนี่ถือว่าสุดยอดนะ แล้วก็คือประวัติรามเกียรติ์กับประวัติอะไรต่างๆนานาเนี่ยของเราจะมีความผูกพันกันระหว่างไทย พี่น้องชาวลาวพี่น้องกัมพูเดียอย่างเงี้ยจะมีความผูกพันกันนะในเรื่องของรามเกียรติ์ผมว่าก็คือสุดยอดมากดวงดาวและพลังตัวเลขนี่สุดยอดมากใครได้อ่านตำรับตำราของเขาเรียกว่าอ่านเรื่องราวของรามเกียรติ์นะแล้วก็ไปอ่านในภาคเขาเรียกโหราเขาเรียกโหรารามเกียรติ์นะครับ ถ้าไปอ่านในภาคหาอ่านยากหน่อยแต่ว่าท่านไปหาอ่านเนี่ยผมว่าสุดยอดมากการวิเคราะห์ดาวการทำนายดาวการอะไรต่างๆนานาโอ้ยน่าศึกษาผมศึกษาแล้วขนลุกนะเมื่อวานผมก็ใส่ตรงนี้แหละครับก็คือ12ก็มาเต็มๆ แล้วก็ลาวก็38มาเต็มๆ9938เลยสุดยอดมากสุดยอดมากโอ้โหผมบอกแล้วว่าท่านต้องเรียนท่านต้องเรียนนะท่านต้องเรียนเลยวันเนี้ยผมเปิดให้3ท่านนะวันนี้เรียนเลยครับวันนี้นะวันนี้ผมขอนัดกลุ่ม Rich Group on Year นะตอนค่ำนะครับตอนค่ำประมาณ1 ทุ่มนะครับเมื่อวานนี้มีภารกิจหน่อยแล้วก็วันนี้นัดค่ำๆนะครับ Rich Group on Year นะครับใครอยากจะเข้าไปฟังใครอยากเข้าไปดูการวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ยังไงแล้วก็จับดาวยังไงของวันที่10ของวันที่1มีนาแล้วก็ออมสินด้วยนะครับผมทำข้อมูลไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ท่านอยากจะเข้าไปฟังอยากจะเข้าไปวิเคราะห์อยากจะเข้าไปดูอยากจะเข้าไปเอ๊ะมันแม่นจริงหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าที่จริงท่านไม่ต้องไปเช็คตั้งคำถามนะเฮ้ยมันแม่นจริงนะอย่างเงี้ยเอ้ยมันแม่นจริงสุดยอดคัมภีร์เลยท่านต้องเข้าไปให้ได้ท่านต้องเป็นอย่างนี้นะอย่าเข้าไปเพราะความเก้กังลังเลสงสัย <laughs> เอาอันนี้ก็แจ้งกันท่านทราบไว้ก่อนนะเอาครับช่องAHi Channel ก็ถือว่าสุดยอดมากๆในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเป็นยรงกธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำพร้อมเคล็ดลับในเรื่องของดวงชะตาชีวิตด้วยนะและก็มาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้ในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมให้โชคให้ลาภท่านเป็นประจำทุกวันสุดยอดคัมภีร์รวยต้องตามได้ที่นี่AHi Channel ก็รักเป็นประจำทุกวันเลย <laughs> ฟังอย่าเพลินนะ <laughs> ฟังอย่าเพลินแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วฟังอย่าเพลิน <laughs> มีคืนเมื่อวานบอกอาจารย์ฟังเพลินลืมเลย1 2เอา <laughs> จัดไปตามแล้วนะครับเอ้า อย่าฟังเพลินอย่าฟังเพลิน <laughs> เมื่อวานสร้างอารมณ์เยอะอารมณ์หน่อยวันนี้อ้าวกลับไปดูเรื่องราวของเรานะครับ <laughs> วันนี้มาแบบสบายๆนะครับวันนี้มาแบบสบายๆไม่ต้องไปคิดซีเรียสอะไรมากวันนี้วันอังคารนะวันอังคารก็มาแบบสบายๆหน่อยนะครับตามนั้น <coughs> คือบางทีชีวิตเราเนี่ยเราอย่าไปซีเรียสอย่าไปเคร่งเครียดอะไรมันมากจนเกินไปนะผมว่านะ เรา มีอะไรใส่ไปบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เราพอใจในสิ่งที่เราภูมิใจในสิ่งที่เรา ได้ในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น เงินทองสมบัติหรือจะเป็นเงินทองความรู้หรืออะไรต่างๆที่เรามีมาถ้าเราเกิดความภูมิใจของมันนะ แล้วเราเกิดความภูมิใจของมันเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรแล้วแต่ถ้าเกิดความภูมิใจของมันนะมันจะมีความสง่างามด้วยตัวของมันเองอันนี้สำคัญนะครับเหมือนกันในกลุ่มตัวเลขในกลุ่มดวงดาวอะไรต่างๆถ้าเราเข้าใจในหลักวิชาแล้วนี่ถือว่าโอ้สุดยอดมากโดยเฉพาะวิชา พยายามเพกสลัดขุมทรัพย์นี่โอ้สุดยอดนะผมลองใช้แล้วเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะสุดยอดมากนะสุดยอดสุดยอดมากอ่ะก็3ท่านนะวันนี้เรียนเลย06428810นะครับเรียนก่อนที่จะไป Rich Group on Year นะอันนี้ก็คือให้สิทธิ์ท่านพิเศษเรียนเลยนะครับ06428810นะครับตามนั้นไปอ่ะ ส่วน ผมเปิดสอนคอร์สออนไลน์อยู่แล้วในเรื่องโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยอันนี้เขาเรียกว่า เป็นภาคเฉพาะตัวก็ได้หรือท่านจะเรียนส่วนตัวก็ได้นะในทั้งหมด3หลักสูตร8ชุดวิชาเนี่ยถ้าจะเรียนก่อนก็ได้แต่ว่าโครงการที่ผมเปิดไว้12ท่านเนี่ย12ท่านมันมีอะไรมากมายเรียนออนไลน์ก่อนอบรมเรียบร้อยแล้วก็ไปสัญจรกันแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกันแล้วก็มีอะไรต่างๆให้ท่านได้มากมายไงนะเพราะฉะนั้นท่านก็ได้ระบบยิ้มกดด้วยท่านสมัครไปตรงนี้ท่านก็จะได้โทรศัพท์แจกให้ฟรี <laughs> หมดเลยนะไอเนี้ยคือแล้วเราพบกันใน12ท่านเนี่ยใน12ท่านแล้วรวมผมได้13มาเกินดวงไปหน่อยนะประมาณลักษณะนั้นนะเรียกคนเกินดวง <laughs> คนเกินดวง <laughs> นะครับเอาอย่างงี้แล้วคนเหนือดวงก็ได้คนเกินดวงเหนือดวงเนี่ยก็06428810นะผมว่าวิชาน่าเรียนน่าศึกษาครับถ้าท่านอยากได้ตังค์จากดวงดาวท่านต้องเรียน นะนี่คือเป็นหลักเลยคัมภีร์รวยก็สุดยอดนะเมื่อวานในสุดยอดลาวนี่5ตัว3ตัวแตกนี่ก็ถือว่าสุดยอดอ่ะคัมภีร์ไหนที่จะทำ5ตัว3ตัวแตกได้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนี่ถือว่าสุดยอดมาก4ตัวแตกด้วยเงี้ยบ่อยๆเงี้ยเมื่อวานถือว่าเรานี่4ตัวแตกนะเมื่อวานเนี่ยถือว่าสำคัญนะในหนังสือครับในหนังสือเลยถ้าท่านดูให้นิ่งๆดีๆส่วนใบขาวก็ถือว่าสุดยอดนะใบขาวนี่ผมจะมีการอัปเดตนิดหน่อยนะที่ส่งให้ท่านนะก็ถือว่าสุดยอดมากๆใบขาวก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะ38เต็มๆเลยนะ938 9วรโคตรด้วยยืน9เต็มๆลาวอ้าวในหนังสือนี่แหละในหนังสือคัมภีร์รวยปี2567นี่แหละนะแล้วก็ยังสั่งได้นะ06428810นะครับว่าตามนั้นอ้าว วันนี้ก็ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าในเรื่องของวิชาความรู้ในเรื่องของ ดวงดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะผมก็ถือว่ามันก็เป็นอย่างที่ผมว่านั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องกระตุ้น นะมันเป็นเรื่องแรงกระตุ้นว่าทำให้เรา มีมุมไหนมีอะไรที่จะมากระตุ้นให้เราเกิดโชคลาภอย่างเงี้ยบางทีท่านต้องดูนะครับคือบางทีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรพลังธาตุของคนอ่ะมันจะกลับกันนะสมมติว่าพลังธาตุของท่านมันจะกลับกันสมมติว่าพลัง อำนาจบารมีของท่านเนี่ย บางทีท่านไม่เข้าใจคือเรื่องอำนาจเรื่องบารมีเรื่องโชคลาภเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าอะไรนะ พลังโชคลาภของท่านเนี่ยมันจะเป็นพลังที่ทำลายท่าน ในตัวของมันเองนะ เราจะสังเกตว่าเอ้ยใครอยากมีชีวิตอยากมีโชคมีลาภแบบง่ายๆอะไรทุ่มไปโอ๊ยกูต้องมีโชคได้เลขนี่กูไปขูดมากูไปขอมากูได้มาใส่เต็มที่อันนี้เขาเรียกว่ามันก็จะทำลายท่านได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า พลังแห่งโชคลาภเนี่ยมันเป็นพลังทำลายท่านโดยธรรมชาตินะ โดยธรรมชาตินะครับท่านเข้าใจไหมคือท่านที่คือเรื่องของโชคลาภในดวงเนี่ยมันเป็นพลังคือเรื่องพลังพิฆาตท่านอ่ะ เป็นพลังพิฆาตท่านนะก็เรียกหรือท่านมันเป็นพลังพิฆาตท่านนะทำให้ท่านอ่อนแอทำให้ท่านแบบ คาดหวังทำให้ท่านอะไรหลายๆอย่างแล้วมันจะทำให้ท่านอ่อนแอมันเป็นพลังแบบนั้นครับ ทีนี้คนที่จะมีโชคมีลาภได้ท่านต้องเข้าใจในจุดนี้ถ้าเข้าใจในจุดนี้ปุ๊บเนี่ยท่านต้องมาดูก่อนว่าพลังของตัวท่านน่ะ ที่โดนพลังของโชคลาภมันทำลายท่านอ่อนแอไปไหม ท่านเสื่อมสลายไปไหมพลังนะพลังท่านเสื่อมสลายไปหรือเปล่าพลังท่านอ่อนแอไปหรือเปล่าถ้าพลังท่านเสื่อมสลายพลังท่านอ่อนแอท่านจะรับโชครับลาภไม่ได้ไง อันนี้สำคัญมากๆนะ12ท่านที่จะไป6ท่านที่จะไปเมืองกาญกับผมผมจะไปบอกให้ท่านตรงนี้ได้รับรู้และท่านจะได้มีวิธีการด้วยในแต่ละวันในแต่ละวันในแต่ละวันพลังที่มาเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าพลังที่มาวันนั้นมันเป็นพลังให้มันเป็นพลังโชคลาภท่านหรือเปล่าถ้าวันนั้นพลังโชคลาภท่านมาแล้วเดือนนั้นพลังโชคลาภของท่านมาแล้วปีนั้นพลังโชคลาภของท่านมาแล้วแต่ แต่ <laughs> มันมีแต่ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านพลังท่านรับไม่ได้อะ ท่านก็จะขาดโอกาสไปทันทีเลย นะ พลังโชคลาภท่านปีหนึ่งก็จะมีอยู่ครั้งเดียวเดือนหนึ่งก็จะมีอยู่ครั้งเดียวใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าวันเนี่ยมีหลายครั้ง วันเนี่ยอาจจะมีก็คือรอบก็คือมีวันหนึ่งก็จะน่าจะมีอยู่2ครั้ง ไม่ใช่ในหนึ่งเดือนอะ ในหนึ่งเดือนจะมีอยู่2ครั้ง นะในเรื่องของวันนะในหนึ่งเดือนท่านจะมีอยู่แค่2ครั้งอะประมาณนั้นนะประมาณนั้นถ้าวนไปเวียนมาได้ยังมี2ครั้ง3ครั้งประมาณนั้นในเดือนแต่เนี้ย ปีก็คือโอกาสยากมากถ้าปีนั้นมาแล้วโชคลาภท่านมาแล้วแต่บังเอิญว่าท่านไม่มีโอกาสที่จะรับมันนะ ท่านก็รับไม่ได้ หรือว่าเดือนนั้นนะมาปีมาเดือนมาโอ้โหแต่ว่าท่านโอกาสรับไม่ได้เลยพลาดไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านต้องดูไงเพราะว่าท่านต้องดูไงสมัครดูดวงนะ06428810ท่านจะรู้พลังของท่านดูดวงแบบเปิดพลังจักรวาลสมัครเลยครับนะก็ว่างแล้วตั้งแต่เดือนเมษานะครับแล้วว่างแล้วตั้งแต่เดือนเมษาใครจะสมัครดูดวงเป็นคิวแรกเดือนเมษาก็สมัครได้เลยนะครับคิวแรกเลยนะครับวันนี้เลยสมัครได้เลยนะ06428810ดูดวงแบบเปิดพลังจักรวาลท่านจะได้เข้าใจ และท่านจะได้ไปกำหนดได้ว่าปีไหนเป็นปีโชคลาภของท่านเดือนไหนเป็นเดือนโชคลาภของท่านวันไหนเป็นวันโชคลาภของท่านท่านกำหนดได้เลยนะ พอท่านกำหนดได้ปุ๊บพอถึงวันนั้นปุ๊บท่านปรับสภาพท่านให้รับโอกาสที่มาคือโชคลาภเป็นโอกาสนะโอกาสมาแต่ท่านพลาดโอกาสไปก็คือมันไม่มีไงอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกแล้ว9อ่ะผมบอก99ใส่ไปเลยนะ12ใส่ไปเลย6ไม่มา1 2 6มาเอาไปทำอะไรก็ได้6มาท่านก็ได้อีก6 7ใช่ไหมล่ะ คือของเรานี่มันสุดยอดนะส่วนท่านใดบอกว่า1 2จัดก็จัด1 2อย่างเดียวเลยครับโอ้โหลาก <laughs> <laughs> ลากไม่เหนื่อยเลยลาก500เล่มเกวียนโอ้โหรับเต็มที่500เล่มเกวียนนะอย่าลืมนะลาก500เล่มเกวียนนั่นถือลงทุนเยอะนะลงทุนเยอะรับไปตั้งแต่ 40,000 กว่านะโอ้โหสุดยอดไม่ใช่ 40,000 เนี่ย ประมาณนั้นนะประมาณนั้นแหละครับโอ้รับไปเต็มๆเลยครึ่งแสนนะโอ้สุดยอดมากเลยเนี่ยโอ้คนแล้วก็4ตัวแต่อีกเต็มเต็มนะก็4ตัวแต่ก็ลากไปตัวละ10อ่ะ <laughs> ลากไปตัวละ10อ่ะถ้าดูดิตัวละ10ก็ซัดไปเท่าไหร่อ่ะ 70,000 โอ้แสนกว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะท่านอยู่กับเรานี่โอ้โหรับเงินแสนเงินล้านมีโอกาสแน่นอนนะครับโอ้อาจารย์อย่าพูดมาก <laughs> พูดมากน้ำลายไหล <laughs> เอ้าก็เรียนดิ <laughs> อยากได้มันต้องเรียนศึกษาอยู่อันนี้สำคัญนะสำคัญนะก็เลยศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกาเป็นเรียนง่ายได้ตังค์จริงเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆไม่มีวิชาไหนที่บอกว่าเก่งกาจสามารถขนาดนี้โดยเฉพาะวิชาพญาพิเภกสลัดขุมสมบัติเนี่ยท่านบอกเฮ้ยมาได้ยังไงผมก็งงมาได้เดโมเยอย่างเงี้ยมาได้ยังไงอ่ะใช่ไหมเดโมเยอย่างเงี้ยมาได้ยังไง เดโมเยมารอบแรกเลยนะเมื่อวานเนี่ยเดโมเยไม่ใช่ธรรมดานะครับมาได้ยังไงก็สุดยอดจริงๆครับมันเป็นวิชาที่อะไรที่ท่านให้เรามานะเทวดาให้มา คือวิชาพวกนี้มันไม่มีหรอกวิชาที่จะ มาหาเลขหาเบอร์หาอะไรเงี้ยมันจะตรงๆไม่มี ส่วนใหญ่ก็จะมาแปลงจากวิชาโหราศาสตร์เอาตำแหน่งดวงดาวอะไรต่างๆนานามาว่าเป็นตำแหน่งดาวเด่นดาวอะไรแต่ของเราเนี่ยนะครับโหรา Data โหรามันเป็นโหราที่ว่าด้วยเรื่องหวยโดยตรงๆอ่ะพูดง่ายๆ <laughs> หวยหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่หวยตัวเลข <laughs> ว่าด้วยตัวเลขตรงๆอ่ะครับนะว่าด้วยตัวเลขตรงๆเพราะฉะนั้นท่านไม่เรียนกันไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะผมว่านะสุดยอดสุดยอดนะอ่ะ ว่านไปตามนั้นนะก็ตรงนี้ถือว่าสุดยอดหลายๆวิชานี่ผมว่าสุดยอดมากๆนะอันนี้ก็สำคัญอ่ะวันนี้วันสบายๆนะอย่างที่ผมบอก นะในเรื่องของดวงต้องดูดวงแบบเปิดพลังจักรวาลตัวเองนิดหนึ่งนะเปิดพลังจักรวาลตัวเองนิดหนึ่งเปิดให้มันออกมาเปิดให้มันกว้างขวางเปิดให้มัน ชีวิตเรามันสดใสอ่ะนะเพราะจริงๆมันต้องทำอย่างนั้นด้วยนะบางทีท่านต้องมีเข้าใจตรงนั้นด้วยแล้วถ้าเอาเนี่ยท่านสมัครดูดวงไปเลยนะดูดวงแบบเปิดพลังจักรวาลท่านจะได้รู้ว่า เดือนไหนปีไหนอ้าวปีไหนเดือนไหนวันไหนเป็นวันโชคลาภของท่าน นะแล้วถ้าเดือนนั้นปีนั้นถ้าปีนี้แหละเอาปีนี้ก่อนเดือนนั้นวันนั้นเป็นวันโชคลาภของท่านมาท่านจะต้องทำยังไง ปรับสภาพของตัวท่านเองอย่างไรเพื่อรับโอกาสตรงนั้นเห็นไหมอันนี้สำคัญนะครับคนเราไม่ใช่มีโอกาสเท่ากันนะคนเท่ากันแต่โอกาสมาเหมือนกันแต่โอกาสคนที่จะรับโอกาสได้ก็ต่างกันเห็นไหมครับต่างกันนะต่างกันนะอันนี้สำคัญมากต่างกันสำคัญมากอันนี้ถือว่าเพราะฉะนั้นท่านแต่โอกาสท่านสร้างได้ไงท่านหาได้ท่านทำได้หาได้ท่านทำได้โอกาสท่านสามารถสร้างได้ โอกาสมันมาหาท่านอยู่แล้วแต่ว่าท่านจะรับคือตัวท่านเองจะรับหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเอ้าว่าไปตามนั้นว่าไปตามนี้ <laughs> จัดไปตามนั้น <laughs> 06428810 นะสมัครดูดวงแบบเปิดพลังจักรวาลนะครับอ้าววันนี้ผมพูดเยอะ มากแล้วเข้านี่เลยครับนะ เข้านี้เลยละกันนะ เข้านี้เลยก็ เข้าฮานอยของวันนี้นะ อันนี้ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานนี้ผมก็เอาตัวนั้นมาไปในพรีเมียมไลน์อ่ะถือว่าสุดยอดมากๆนะเมื่อวานนี้สุดยอดมากจริงๆพรีเมียมไลน์นี่ถือว่าสุดยอดมาก3812นี่ใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มพรีเมียมไลน์ผมว่าต้องหยิบเงินอย่างน้อยต้องหยิบเงินพันนะเงินหมื่นนี่แน่นอนเงินแสนนั่นรักแน่นอนอยู่แล้วเงินล้านนี่โอ้โหสุดยอดนะท่านเข้าไปเนี่ยเมื่อวาน4ตัวเราแตกอ่ะ9938อ่ะทำไงอ่ะ938ด้วยหนังสือก็สุดยอดนะ5ตัวมา3ตัว938เลยเต็มๆนะไม่ธรรมดาหรอกครับหนังสือ06428810ท่านไม่มีได้ยังไงล่ะอย่ายึกยัก <laughs> เอาดิเอ้ยโม้หรือเปล่ามึงอะไรหรือเปล่า ก็ตราบใดที่ท่านยังมีความลังเลสงสัยอยู่มันก็คือเป็นนิวรณ์นะนิวรณ์มันกั้นโอกาสท่านทั้งหมดนะครับ <laughs> เวลาจริงๆนะนิวรณ์มันกั้นโอกาสเราทั้งหมดอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ยความ <laughs> อะไรนะความฟุ้งซ่านนะคิดมากอ่ะนะความฟุ้งซ่านคิดมากท่านไม่ต้องคิดมากตำรานี่เราคัดมาให้ท่านแล้วใช่ไหมล่ะวิชานี่ผมคัดมาให้ท่านแล้วท่านไม่ต้องคิดท่านมีหน้าที่รู้อย่างเดียวไง มีหน้าที่รู้อย่างเดียวผมทำอะไรทุกอย่างไว้ท่านหมดแล้วท่านมีหน้าที่รู้อย่างเดียวเนี่ยอย่าไปคิดมากทำไมอ่ะ รู้อย่างเดียวไม่ต้องไปสงสัยสงสัยเยอะกันเนี่ยนะนั่งสงสัยอยู่นั่นแหละ <laughs> วันนี้อย่าสงสัยสมัครเรียนเลย3ท่านนะสมัครเลยครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลหรอกครับสมัครเลยนะเอางี้แล้วกัน ท่านสมัครเรียนนะ ท่านอยากเรียนจริงไหม นะใน3คนเนี่ยท่านอยากเรียนจริงไหมแจ้งผมไป นะ อยากเรียนจริงไหมและผมก็จะบอกว่าท่านสามารถเรียนได้ไหม เอางี้แล้วกันนะถ้าเกิดที่ผมบอกไปแล้วท่านไม่สามารถเรียนได้ก็แสดงว่าท่านรอโอกาสหน้าโอกาสใหม่ โอกาสหน้าโอกาสใหม่ประมาณนั้นแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านอยากเรียนผมก็จะให้โอกาสท่านถ้าผมให้โอกาสท่านแล้วท่านรับโอกาสนั้นได้ท่านก็ได้ตังค์เลยแน่นอนชัวร์ปักเอางี้แล้วกัน3ท่านเนี่ยนะวันนี้เอาแบบนี้แล้วกันง่ายๆอ่ะง่ายๆผมเป็นคนที่อยากให้ท่านมีตังค์นะเอาตามนั้นแล้วกันนะ ไม่ยิ้ม <laughs> เอามาตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันไปไม่ถูก <laughs> เอามา Relate of Ascendant ของฮานอยครับ Relate of Ascendant ก็เมื่อวานผมบอกเลยว่า Relate of Ascendant มัน9กับ3แล้วมี8ตัวโดดๆใช่ไหมถ้าใครโยงได้โยงเป็นนะ Relate เนี่ยท่านต้องเรียนไง Relate ท่านต้องเรียนท่านต้องโยง Relate ท่านต้องเรียนก็9มันเป็นวรโคตอยู่ตัวเดียวนะ3กับ8มันตัวม้าเมื่อวานนั้นท่านดูดิ9 3 8เลยเต็มเต็มเลยลาวอ่ะครับ9 9 3 8เลยแล้วลาวมันเป็นวรโคตด้วยแล้วผมบอกอยู่แล้ววรโคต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 รเนี่ยตอนนี้เขาจะมาลาว ไทยเขาก็มาลาวเขาก็มา <laughs> ไม่มีไม่มาวรโคตรเป็นตำแหน่งดาวที่ถือว่าสุดยอดนะ VR VR แล้วกันอ่ะผมใช้ VR VR แล้วกันเดี๋ยวคนรู้วรโคตรเยอะก็เอาไปเดี๋ยวเรามันไม่ได้ VR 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 สุดยอด VR ทำงานเราได้ตังค์ครับผมนะ เราทำงานเราได้ตังค์นี่ relate นะท่านก็ดูเอาครับผมไม่พูดมากเรื่องตัวเลข อาจารย์วิเคราะห์หน่อยดิอันนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ครับเพราะว่า มันเป็นลักษณะรีเลสคือมันสามารถที่จะมาได้อยู่แล้วแต่ว่าท่านก็ไปดูดาวที่มาคือตัวอะไร LD 71 714ใช่ไหมล่ะถ้าดู714ก็มีตรงเนี้ย714ก็มีอยู่แล้วก็พ้องอยู่แล้วแต่ก็เลย714ไปเลยก็ได้หรือ17ไปก็ได้จะเต็มก็ได้7มันเมิดอยู่แล้วก็จัด7เลยก็จัด7เลย <laughs> จัด7ไปไง ก็ไม่รู้ล่ะเราก็จัดอ่ะ <laughs> ท่านจะจัดตามผมหรือเปล่าก็เรื่องของท่านแต่ผมเราจัดอ่ะใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยว ผมว่าจะไม่จัด7ก็ได้วันนี้ผมไม่ชอบ7 <laughs> เมื่อวานผมขำไปท่านหนึ่งเหมือนกันที่คุณอะไรที่อยู่ในช่องลิสโกเอาเยอะว่าอาจารย์ไม่ชอบ8ไงก็จัด8เลยดัด8เลยอาจารย์ไม่ชอบ8 <laughs> ไม่ชอบ8แล้ว <laughs> ดัก8เลยเต็มเต็มเลยโอ้โห812ฮานอยนะฮานอยฮานอยฮานอยแล้วก็ยัง8ยังตามไปลาวได้อีก38นะโอ้สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดจริงอาจารย์ไม่ชอบ8 <laughs> อาจารย์ชอบ4 <laughs> อาจารย์48 <laughs> โอ้ยเป็นอย่างนั้นไปก็อาจารย์ไม่ชอบตัวไหนจะเอาตัวนั้นก็แปลกดีว่ะผมก็ประมาณนั้นว่าอาจารย์ไม่ชอบ8ก็ดัก8เลย812เต็มๆเลย812 7812 4ตัวแตกเลยโอ้ยฮานอยวานสุดยอดมากนะเอาวันนี้ก็เนี่ยผมไม่พูดมากตัวเลขอันนี้ผมเอาขึ้นให้ท่านดูนะเนี่ยถ้าวันไหนถ้าไม่มีลาผมจะเอาตัววิเคราะห์มาให้ท่านดู <laughs> สายเจาะมาให้ท่านดูสายเจาะให้ท่านดูแต่ผมจะไม่พูด <laughs> แต่ผมจะให้ท่านดูเฉยๆ <laughs> นะถ้าวันไหนมีลาวผมจะไม่เอาสายเจาะมาให้ท่าน <laughs> เอางี้ดีไหม <laughs> เนี่ยก็ว่าตามนี้อ้าวไปสายวิเคราะห์เลยครับ สายวิเคราะห์ผมจะพูดแต่สายเจาะผมจะไม่พูด <laughs> พูดแล้วมันไม่ค่อยตามใจแล้วแต่เมื่อวานนี้ก็โอเคนะ1-2ครับเมื่อวานนี้เต็มเต็มเลย1-2ครับอ้าวมาสายวิเคราะห์ท่านก็ดูวิเคราะห์ดูสิครับวันนี้ KON 2กับ7นะ1กับ3ก็1ก็มันก็มีอยู่แล้วครับเนี่ยก็17 21เหมือนเดิมว่าตัวเดิมไหมล่ะ21อ่ะแต่ว่า17อ่ะวันนี้ <laughs> ผมตัด2ออก <laughs> ผมจะเอา17ผมจะตัด2ออก <laughs> จะตัด2ออกเอาจะเอา17นะเนี่ย17นะก็จ้องอยู่เนี่ย17ผมก็จ้องอยู่แต่มันไม่ได้จ้องมันอยู่ด้วยกันแต่ดาวที่มันอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันนี้มันมีแววที่จะมาไงเพราะวันนี้เขาจัดตามระบบก็21 23 71 73ครับก็อันนี้คือจัดตามระบบนะแต่ถ้าท่านมีวิชา พญาพิเภกสลัดขุมสมบัติท่านจะรู้เลยเนี่ยท่านจะใส่ตัวไหนรู้ทันทีนะ รู้ทันทีจริงๆครับอันนี้มันสุดยอดมากนะวิชานี่โอ้มัน โอ้ผมว่าเนี่ยวันนี้3ท่านเนี่ยท่านไม่เรียนก็ไม่รู้จะว่าไงเนี่ยวิเคราะห์ตามนี้นะผมว่าวิเคราะห์ไปตามนี้แล้วก็จัดไปตามนี้21 23 71 37นี่จัดตามระบบถ้ามาตามนี้ก็ได้ตังค์ <laughs> จริงอาจารย์แต่มันมาตามนี้ก็ได้ตังค์ <laughs> แต่มันไม่มาละ <laughs> ถ้ามันไม่มาก็ได้ตังค์ <laughs> ก็ได้อยู่ดีอ่ะเพราะเราเป็นคนมีตังค์ ใช่ไหมล่ะก็ได้อยู่ดีนะอ้าวสายวาน เมื่อวานก็สุดยอดนะเดี๋ยวผมออกตัวผมออกนิดหนึ่งให้ท่านแคปไปนะ อ้าวครับก็มาตามนี้ท่านแคปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือผมวิเคราะห์ไปนะก็วิเคราะห์ไปตามนี้แหละครับก็ไม่มีอะไร R R S V R อะไรแล้วแต่ท่านก็วิเคราะห์ไปตามนี้แหละครับมีอะไรบ้างอะไรบ้างท่านก็วิเคราะห์ไปดูให้มันลึกซึ้งหน่อยคือถ้าท่านไม่เรียนท่านก็วิเคราะห์ไม่ถูกนะผมบอกตรงๆที่ผมทำมาเนี่ยคือเป็นรหัสจักรวาล GNS RJ P T M 2D I 9 M 2D พวกนี้โอ้ยรู้หมดแล้วอย่างพี่เพชรนี่แกแตกฉาน <laughs> แตกฉานมากวิชานี้บอกมันสุดยอดอาจารย์วิชาอาจารย์มันสุดยอดนะก็มันเป็นวิชาที่เราค้นคว้ามานะครับนะก็ KONRS เนี่ยโอ้สุดยอดได้เงินทุกวันวันนี้2กับ7ทำงานให้เราได้เงินสุดยอดมากวันนี้นะอ้าว2กับ7นะทำให้เราได้เงินนะ2วันเลยนะวันนั้นก็6กับ1เมื่อวานนี้ก็1กับ6ใช่ไหมทำให้เราได้งานทั้ง1ทั้ง6เลยนะเมื่อวานเนี่ยเราได้เงินนะวันนี้2กับ7จะทั้ง2ทั้ง7เลยมาทำให้เราได้เงินนะสุดยอดมาก <laughs> อย่าฟังเพลินนะ <laughs> อ้าวตามนั้นไปตามนี้แล้วกันนะผมวิเคราะห์ให้ตามนี้ครับผมก็เจอ Executive Channel ก็ติดตามได้นะครับทางช่อง Executive Channel นะอันนี้มันเป็นลาววันที่21นะแต่ว่า ผมทำข้อมูลไว้วันที่21คือลาวไงแต่ว่าท่านก็สามารถติดตามได้ทาง Executive Channel นะ Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากการวิเคราะห์ดวงดาวเมื่อวานนี้12นี่ตรงรอบตรงร่องเลยนะ มึง12ตรงรอบตรงร่องแล้วก็76ด้วย1276ด้วยใน Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากวางแค่นี้เองนะเลขแค่ตัวเนี้ย1276เนี่ยอยู่แค่นี้เลยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหมาเป๊ะๆทั้งทุกทั้งตรงรอบด้วยแล้วก็76ด้วยนะถือว่าสุดยอดมากนะ Executive Channel นี่ผมวิเคราะห์ดาวนี่โอ้โหมันสุดยอดและมันด้วยนะใน Premium Line ก็ถือว่าสุดยอดมันแต่เวลามันหมดนะเมื่อวาน <laughs> ผมก็พูดไปคนเดียว <laughs> ผมว่าทำไมไม่มีใครตอบผม <laughs> ผมว่าผมก็พูดไปไงนะว่าเวลาบรรยายแล้วมันก็เพลินเนี่ยผมก็พูดไปเลย แล้วไม่มีใครโต้ตอบผมอ๋อมันหมดเวลา <laughs> โอ้ยพูดไปตั้งนานมันหมดเวลาโอ้ยพูดอยู่คนเดียว <laughs> ใครไม่เห็นว่าเอ้ยนี่มันบ้าเนี่ยพูดอยู่คนเดียวก็เราก็พูดเราก็อยากให้ความรู้เราก็พูดไปแต่ลืมว่าไอ้คนที่จะรับความรู้เรา <laughs> ออกจากเราหายไปหมดเลย <laughs> ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ก็ดีเหมือนกันครับอ้าวตามนั้นนะเพราะ Premium Line นั่นถือว่าสุดยอดท่านสมัครไปสมัคร Premium Line ท่านจะได้หนังสือนะ แล้วก็ได้เข้าไปกลุ่ม Rich Group on Year ด้วยวันนี้ Rich Group on Year ก็ผมเข้าไปบรรยายผมเข้าไปวิเคราะห์ประมาณ ทุ่มนะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับใครจะเข้าไปฟังก็สมัครไปครับที่ ใน Rich Group on Year อย่างเดียวก็ได้หรือว่าท่านจะสมัคร Premium Line เลยท่านก็ได้เข้าไป Rich Group on Year ด้วยได้หนังสือด้วยนะ064-268-810นะครับจัดไปวันนี้นะขอให้วันนี้ทุกท่านมีความสุขสบายใจยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านโชคดีครับ